ในคืนหนึ่งคุณพ่อของ ในคืนหนึ่งคุณพ่อได้มาเยี่ยมฉัน ที่มากะทันหันเช่นนี้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเหรอคะ ใช่ มีปัญหาน่ะ เจ้าหญิงกำลังรวบรวมทหารน่ะสิ วางแผนที่จะโจมตีที่นี่เหรอคะ ที่นี่แหละ ตอนลูกยังอยู่ฝ่ายเธอ จริงๆเราควรคุมได้อยู่ แต่ตอนนี้ การที่ลูกทำหน้าที่เป็นตัวแทน ทำให้พวกเขาเอามาเป็นข้ออ้างไร้สาระ ทำสิ่งที่พวกเขาต้องการ หน้าที่ตัวแทนของหนู มีลูกสาวคนที่สองของกิจิ ลูกสาวคนที่สี่ของพูอันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าทั้งคู่โด่งดังก็เพราะความกระหายอำนาจเหรอคะ อะไรทำให้พวกเขาไปอยู่ฝ่ายเจ้าหญิงกันคะ พวกเขาอยู่ฝ่ายนางก็ตอนที่พ่อไปอยู่ทางใต้น่ะ พอพ่อกลับมาคนส่วนใหญ่ส่งไปที่นั่นถูกปฏิเสธ และทั้งสองคนนั้นมีพลังที่แท้จริง ปวดหัวเลย แล้วถ้างั้นมีเหตุผลอะไรที่จะมาโจมตีหมู่บ้านนี้ พวกเขาไม่ชอบที่เจ้าหญิงเห็นด้วยกับกลุ่มคนที่ว่าลูกควรกลับไป พวกเขาอาจจะคิดว่าเจ้าหญิงทำถ้าเจ้าหญิงทำลายหมู่บ้านนี้ซะ ลูกก็จะกลับไปแน่ ก็ถ้าก็ถ้าอย่างที่ก็อย่างที่รู้ๆ พวกเรามีมังกรตัวจริงเสียงจริงที่นี่ ถ้างั้นตอนนี้ คุณพ่ออยากให้หนูทำอะไร พ่ออยากให้ไปเตือนชาวบ้านซะ แล้วชาวบ้านอพยพออกไปจากที่นี่ก่อนทหารของเจ้าหญิงมาถึงที่นี่ พ่อน่ะอยากช่วยหมู่บ้านนี้นะ ลดจำนวนผู้เสียชีวิตของฝ่ายเราให้มากที่สุด มีใครพอขอความช่วยเหลือได้บ้าง ถ้าเป็นงั้นบางทีไฮเอลฟ์ยักษ์เมจด้วยแล้วมี แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่จะรวบรวมกำลังพลและเก็บความลับไม่ให้หมู่บ้านรู้ด้วย ถ้าเราอธิบายเรื่องนี้ให้หมู่บ้านรู้ละก็ คุณฮาคุเรนจะต้องรู้อย่างแน่นอน และถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยถ้าเมืองหลวงจะถูกทำลาย เมืองหลวงจะถูกทำลายเลยเหรอ ฮาคุเรนคือใคร เป็นพี่สาวคนโตของผู้เฝ้าประตู ในขณะนี้ก็อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้ คุณพ่อคะ ไม่ได้อ่านรายงานใช่ไหม เออ ก็พ่ออยู่ทางใต้ตลอดเวลาเลยนี่นา พ่อ และพ่อสัญญา และพอกลับมาก็เจอกับปัญหา ดูเหมือนจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องยุ่งยากซะแล้วสิ ฉันรู้เลยว่านั่นเป็นเสียงของคุณลู นี่อยู่ตรงนี้กับคุณพ่อมาตลอดรึเปล่า ฉันมีแผนดี ๆ ค่ะ ยินดีที่จะฟังไหม ค่ะ ขอความกรุณาด้วย ถ้าเรารวมกำลังพลจากนอกหมู่บ้านละก็ งั้นก็ไม่มีอะไรที่จำเป็นต้องบอกหัวหน้าหมู่บ้านจริงไหม จากนอกหมู่บ้านคะ ลาเมียแน่นอนอยู่แล้ว ไม่รู้ว่ากองทัพจะเก่งสักแค่ไหนแต่ว่าฉันมั่นใจได้เลยว่าลาเมียสิบคนก็เพียงพอแล้วจะจัดการพวกเขา สำหรับกองทัพทั้งจะนำองครักษ์มา กองทัพปีศาจราวๆสามร้อยตน ถ้างั้นก็ลาเมียสามคนจัดการละกัน แค่ให้เฟล่าพาไปด้วยแล้วอ้างว่ากลับบ้านซะ แน่นอนว่าฉันจะบอกหัวหน้าหมู่บ้านทีหลัง เอาเถอะฉันหวังว่าของฝากอยู่นะ เข้าใจละ ถ้างั้นไม่ต้องกังวลแล้วล่ะ คุณพ่อคะขอโทษแต่ช่วยพาหนูไปดันเจี้ยนทางใต้หน่อย ก็ได้อยู่แต่ทำไมต้องตอนนี้ ลูกมีรอยยิ้มปีศาจนะน่ะ หนูงั้นเหรอ หนูไม่คิดงั้นแต่ในขณะที่หนูกำลังทำงานของตัวเองอยู่ที่นี่ บางคนกลับกำลังทำอะไรโง่ๆในเมืองหลวง รู้สึกอิจฉาหน่อยๆล่ะค่ะ เครียดมากตอนนี้ อืม เฟล่า เกิดอะไรขึ้น กลุ่มเด็กๆแปลกๆพวกนั้น นี่คือเด็กๆที่อยากจะอาศัยที่นี่ พวกเธอบอกว่าจะทำงานกันให้ตายไปข้างนึงเลยล่ะค่ะ คุณใจกว้างพอที่จะรับพวกเธออยู่ที่นี่ไหมคะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ อ่า นั่นสินะ ผมรวบรวมพวกหมาป่าและแมงมุมทั้งหมดมา แนะนำให้รู้จักเด็กพวกนี้ เอ๊ะ เอ๋ เป็นลม อืม ไม่มีอะไรพอที่จะช่วยได้อยู่แล้ว ฉันรู้แล้วค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นฉันเลยให้พวกเธอเปลี่ยนชุดเรียบร้อย เพราะงั้นไม่ต้องกังวลเรื่องพวกเธอหรอกนะคะ เฟล่าช่างน่ากลัว